สวัสดีครับทุกคนกลับมาที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกอีกแล้วนะฮะ
จ้ะ
ไหลบัวไข่แดงปลาร้าใส่แป้นด้วย
เจ๊เล็กสวัสดีครับ
จ๋า สวัสดีลูกพี่เซฟมา
สวีดัตครับ
ไหลบัวไข่แดง
ปลาร้าเนี่ย
จ้ะใส่หมูแป้นด้วย
ใส่แว่นด้วย
โอเค
อันนี้แป้น
ได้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 
ปูแว่น
วันนี้พี่เซฟประเดิมร้านเลยใช่ไหม
ยังไง
จ้ะ นะ
<laughs> วันนี้พี่เซฟมาประเดิมร้านเลยนะฮะมือขวาเจ๊เล็กเอง
ค่ะ เนี่ยนะคะเปิดเซลิง
ได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกหวั่นๆแม่เปิดซิงเนี่ย เปิดซิงครกนะฮะ
โค้กค่ะ
มาเดิมครกแรกเนาะ
ค่ะ
คุยใครอะ
ตามใจลูกค้าดิ
เอ้ยคุยลูกค้าบ้างเว้ย
ปลาร้า
ซื้อแป้งเหรอไม่มีแป้งขายไหม
อ๋อพี่ตาลสั่งอะไรมาเปล่าน่ะ อ๋อพี่ตาลสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้เลยว่ามีบินพี่ตาลแป๊บเดียวนะคะ
ได้ค่ะ
นะเนี่ยก่อนพี่เซฟนะเดี๋ยวจัดพี่โอก่อน พี่โอเนี่ยจ่ายตังค์แล้วไปเดินตลาดอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็มา นี่นะดูของพี่โอพี่เซฟแอบมองน้ำยำพี่โอก่อน
มาซื้ออะไรไม่
ครับ
เอา พี่เซฟว่าแจ๋วแล้วมีพี่โอตัดหน้า
แอบดูน้ำยำ <laughs> มีคนตัดหน้าใช่ไหม
จ้ะ ทำพี่เซฟได้ลงคอ พี่โอทานแซลมอน ผักยักษ์100 บาท
แซลมอนอย่างเดียวนะฮะ100 บาทเนาะ
แต่ พี่โอทาน อะไรนะข้าวโพดไหลบัว โพดม่วงไหลบัววันนี้พี่โอประคอนด้วย
อ๋อครับอ๋อวันนี้มีช่วงนี้เป็นหน้ากระท้อนเนาะแม่มีกระท้อนอีกแล้วนะฮะทุกคน
แล้วไอ้นี่ แล้วราคา100 เดียวค่ะไม่ต้องเพิ่มใครอยากใส่อะไรบอกมา
อันนี้ของทุกสิ่งอย่างบนโต๊ะนี่คือใส่ได้ฟรีหมดเลยใช่ไหมแม่
ก็ใส่ automatic อะนะคะ จ้ะ
ตามความชอบนะฮะ
ใช่ แล้วไม่มีความจำเป็นก็จะไม่ได้คิดเงินแหละนะคะบางที
งั้นเดี๋ยวระหว่างแม่ทำโน่นทำนี่ทำเครื่องเคียงนะฮะมาดูวัตถุดิบหน้าร้านกันดีกว่านะครับทุกคน
จ้ะ จ้ะ
นี่ทุกคนเริ่มที่ ปลาหมึกไข่โอ้ไซส์105ไหมวันนี้แม่
มี120พอลูก
โอ้ยนี่120เหรอโอ้ทุกคนแล้ว
ไม่ใส่แค่นั้นแล้วค่ะ
นี่ดูตัวเนี้ยแล้วไข่ทะลักอ่ะโอ้โห นี่นะครับต่อด้วยไข่ปลาเรียวกิวหรือปลาเรียวเซียวนะฮะ ไข่แดงนะครับ หอยแมงภู่เนาะ เห็นไม่ชัดเห็นไม่ชัด หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยทุกคนแล้วก็มีแมงดานะครับ ต่อด้วยก้ามปู หอยแครงนะครับ แล้วก็มาด้วยกุ้งสุกนะอันนี้เป็นหอยนางรมที่แม่คั้นน้ำมาเรียบร้อยบีบน้ำออกมาแล้วเนาะ กุ้งสดนะครับ
คราวนี้พี่เซฟแล้วเนี่ย
แซลมอนนะฮะ
พี่เซฟของม้า
แล้วก็เป็นปูจืด
ของพี่เซฟของม้าเผ็ดปานกลางทั้งคู่หรือเปล่าคะ
อันนี้ปูแสมไหมเนี่ย
เอารู้จักเลย
แซ่บๆมาก็แซ่บๆนะคะ
แม่ วันนี้ปูแสมมันสีเนี้ยแม่
น่ะนี่ปูสแหมอันนั้นปูแป้นลูก
อ๋อปูแป้นทุกคน
จ้ะนะปูแป้นไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
โอ้ได้ในที่สุด
ก็มีค่ะ
ในที่สุดนะฮะ
ของมันเป็นปีละหนนะคะ
คอยมานานพี่สันไม่พลาดแน่ๆนะเราปูแป้น
จ้ะ คราวนี้เราก็ได้พับกบ
พบกับนะฮะปูแป้น <laughs>
<laughs>
เฮ้ยทุกคนมายากจริงๆนะปูแป้นน่ะ
จ้ะ
ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะ
หอยแครงด้วยนะคะ
ไม่เห็นนะซื้อดีกว่า
แล้วบอกเลยนะฮะเท่าที่ FC ที่ติดตามมานานน่าจะเห็นปูแป้นแม่เนอะปูแป้นไข่ทุกตัวนะฮะ
แน่น ไข่มันไข่อยู่เลยไข่อยู่แล้วเพราะว่าเลือก
อ๋อ อ๋อมันเป็นไข่อยู่แล้ว
ตัวเมียมา
คัดเลยใช่ไหม
ใช่ พี่เซฟปูแป้นเนี่ยตอนนี้มาจับอย่างหนึ่ง7 2อย่าง7ก็ได้แต่ทีนี้จับหยิบพอประมาณถ้าพี่เซฟอยากได้พิเศษก็100อยากได้ปูแป้นเยอะหน่อย
เอาธรรมดาธรรมดาพอ
พอนะอย่าต้องคุยกันก่อน
ถ้าผมมาจัดเต็มนะ
ได้เพราะเรานะคะ คนเราทำอะไรก็ได้ อย่าถือวิสาสะเอง
ทำไมอะ
มันปรับไม่เท่ากันนะพี่เซฟ
อะไรวะ
เนี่ยพี่ฟุ๊ก
นี่นะทุกคนดูไข่ดิ
แล้วพี่เซฟมันเป็นไอเนี่ย มันเป็นปูสดเลยไม่เอาดอง
โอ้ยทุกคน ไข่ทะลัก
ไข่ทุกตัว
อีก2 ชั่วโมงค่อยมาวะ ร้านนี้ช้า2 ชั่วโมงค่อยมา
ไวๆแล้วเนี้ย
มัน
แม่คัดเลือกเองกับมือเลยนะทุกคนแม่คัดเป็นตัวเมียมาทั้งหมดนะฮะ
ตำไหลบัวปูแป้นนี่ไม่ปลาร้าใช่ไหมคะ อันไหลบัวไข่แดงปูแป้นเนี่ยหลา
ไอ้ที่มีไข่แดง
บอกเลยนะฮะทุกคนสายปูแป้นเนาะ
จ้ะแล้วส้มตำปูแป้นไม่หลา
สายแบบชอบดูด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 เนื้อปูอ่ะโอ้โหสะใจมาก
เนี่ย
นี่พี่สันยังไม่รู้นะแม่
แต่ไม่ให้รู้ตายแล้วลืมเลย
พี่สันยังไม่รู้นะเนี่ย
นี่อันนี้พูดเล่นนะเนี่ยว่าไม่ให้รู้อะ น้องสันชอบกิน
<laughs> พี่สันน่ะชอบมากนะฮะทุกคน
แล้วน้องสันอยู่ไหนไม่รู้
ไปแต่งหน้าครับเดี๋ยวตามมาแม่
แม่ได้มาไม่เยอะเดี๋ยวถ้ามาทันก็ทำให้กิน ไม่ทันก็อด
<laughs> เราปูแป้นแบบเผ็ดๆแต่เนาะพี่สันชอบ
เนี่ยพี่เซฟตอนนี้ก็ได้แล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ย ไหลบัวไข่แดง
พอรุนวางมา
พี่ตาลในแสดงว่าคิดถึงเรามาก <laughs> เนี่ยเพิ่งจะได้ยำต้นๆเนี่ยเลย อะไรนะ เลยยังไม่ได้เห็นบินพี่ตาล
อ๋อค่ะไม่เป็นไร
อยาก
ของกันเท่าไหร่อะคะ
จ๋าพี่ตาลเดี๋ยวให้น้อยหนาดู
ได้
เนี่ยเดี๋ยวก็ต่อได้อีกครกเดียวอะค่ะ
ได้เดี๋ยวไปเลย
ได้ค่ะได้น้อยนามาดูพี่ตาลเลยลูก
ของพี่ก็เป็น
ปลาร้าแม่ลูก
ใส่
จ้ะยำปูม้าปลาร้ากุ้งสดแยกน้ำนะ
ไม่ไหนนี่ปลาร้ามัน นี่ปลาร้า
อันนั้นลาลูก
จะเห็นไม่ชัดนะฮะ ดูความเยิ้มนะทุกคน แล้วก็นี่คือเม็ดของมะนาวนะฮะ
นี่ร้ายดำ
แล้วเผื่อใครสงสัยนะฮะ
เนี่ย
น้ำปลาแม่ใช้ทิพรสนะฮะ
เป็นคนรส
ไม่มีโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะฮะซื้อเองใช้เองเพราะชอบรสชาตินี้นะฮะ
ใช่ค่ะลองอย่างอื่นแล้ว
หรือถ้าใครแบบชอบ ชอบเค็มจัดๆเลยนะฮะฟุกให้ลองใช้ ลองใช้เมกาเชฟนะฮะ
อ๋อลองเค็มเหรอ
ใช่สำหรับคนชอบเลยนะฮะ ลองเมกาเชฟดูนะฮะใส่เค็มนี่
เหรอ
ขึ้นคอแม่จริง
พี่พูดมาเลยก็ได้แต่เดี๋ยวจบจ้างต่อของพี่พูดแล้วกัน
โดนอ่ะ
อืม
ของพี่เซฟ140 บาทลูก เนี่ย
อันนี้คือกี่บาทแม่
70 บาทลูกเนี้ยพี่
อ๋อ70 บาทนะฮะ
ไม่ได้ตื้นนะน้ำ ไม่น่าตื้นนะ
อ๋อคู่เลยคู่กันเนาะคู่กัน70 บาทนะฮะ
ใช่ โดนแล้ว
ปูแป้นนะฮะทุกคน วัตถุดิบอีกเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่หายากมากนะฮะ
ไม่ค่อยมี ปีมาก่อนพี่เซฟเท่านั้นโดนแล้ว น้อยหนาลูกเอาปลากรอบให้พี่เซฟลูกแถมไว้ถุง
บอกด้วย
แถม นะ
ครับ
พี่เซฟขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่แม่แบบพี่เซฟทำไม
อะไรอะลูกค้า น้อยหนา
แย่
ไม่หรอกเพราะว่าไอ้น้อยหนาไม่หวัดดีพี่แปลกอะ
ก็ถามพี่เซฟพี่หน่อยไม่เคยมาดีพี่เซฟ
ได้ได้
ใช้ไม่ได้ดิใส่ใช้ไม่ได้
เสมียนกับมือขวาชอบตีกันนะฮะ
เอาน้อยหนา ตกลงแยกน้ำข้าวโพดมะม่วง
สารอะไรแย่
ม้าปลาร้ากุ้งสดใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวของพี่คุณแยก ความเป็นแยก
อืม
คำเตือนนะฮะทุกคนใครที่รับชมอยู่หาอะไรมาทานกันด้วยนะครับ
อือหือ แล้วพี่ฝนสั่งแซลมอนเหรอลูก
อ๋อ แล้วนี่นะฮะทุกคนเมื่อวานกุ้งสดแอบอยู่หลังร้านฮะวันนี้ปูม้าสดไม่ลงหน้าร้านนะครับ
ไอ้นี่พี่ฟุ๊ก ปูม้ามันได้มาไม่เยอะวันนี้
<laughs> อ๋อลงไม่เยอะใช่ไหมแม่
วันนี้คือความตั้งใจ
<laughs> ไม่ได้ลืมใช่ไหม
ใครมาแรกๆก็ได้ทาน
อ๋อ
ร้านเราอ่ะเราชอบเอาของมาพอขาย
ครับ
สดทุกอย่างแหละค่ะใครมาแรกๆได้ทานทุกท่าน
อืม เน้นแบบว่าสดสดมาแล้วหมดนะฮะดีกว่าสดกลับไปแล้วดองเนาะอ่า
จะไม่จำเป็นไม่ดองนะฮะ เราไม่พูดว่าของเราไม่เคยเหลือมี
อืม อาจจะเหลือแบบนู่นนิดนี่หน่อยใช่ไหมฮะแม่
จะ ได้ลูก
อ่า เดี๋ยวถ้าว่าวันไหนแบบมืดๆฟุกจะแอบมาถ่ายตอนเจ๊เล็กเก็บร้านนะฮะเราจะมาดูกันว่าอะไรเหลือบ้างนะฮะ
ร้านโล่งของเราส่วนใหญ่โลแม่70 บาทปูม้าปลาร้ากุ้งสด
อืม ปูม้าปลาร้ากุ้งสดนะฮะทุกคน70 บาทเนาะ
จ้ะ
อ่า
น้อยนา สวยป่ะ
แต่จริงๆก็คือวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็คือจะหมดใช่ไหมฮะแม่ช่วงมืดๆแล้ว
ส่วนใหญ่หมด
อืม
ตรงนี้หมดแทบทุกอย่าง
สะส่วนมากเลยเนาะ
ตรงนี้หมดเกือบทุกอย่าง
อืม
พริกน้ำปลาเหลือมันก็ต้องเก็บอยู่แล้วนะ
นี่นะฮะ อันนี้นะฮะทุกคนเนี่ย อืม
ใครไม่คงไม่ทิ้งพริกน้ำปลาแล้วนะ
<laughs>
อะไรมันเวอร์ไปนะลูก
แต่ถ้าอะไรที่เก็บแล้วมันเสียมันโน่นมันนี่นะ
ไม่เอาผักเหลือยังไม่เอาเลยค่ะ
มันทำให้เกิดผลเสียอ่า
หอมแดงเหลือเล็กน้อยยังไม่เอาเลยทิ้งหมดนะคะ
อืม สู้ทำสดใหม่แล้วเอามาขายดีกว่าใช่ไหมแม่
คุณก็ต้องรู้ค่ะว่าข้าวของมันข้ามคืนมันเหม็น
อืมจริงเนาะ
ไม่งั้นเขาก็หั่นไว้ แบบว่ากะว่าขายสักเดือนแล้วก็
อืม
มาขายของแต่เช้าขายของแต่เช้าไม่ต้องเตรียมเลยสิใช่ไหมพี่ปุ๊ก
ใช่ครับแบบนั้นมันก็
งั้น
ถามว่ามันเร็วมันไม่กินเวลาก็จริงเนาะแต่เรื่องวัตถุดิบอะทุกคน
อันนี้ยำเลยนะ
อ่า
ใส่ข้าวโพดมะม่วงเหรอ ไม่คุยให้เข้าใจแล้วนะ กุ้งสดปลาแซ่บๆไม่หอม
อืม
เนี่ยลูกค้าประจำทางนั้นเนี่ยเขาพูด
บินรอกี่ใบเนี่ยแม่
ไม่พบดูเลยลูกค้าหน้าร้านไม่มี
อืม
ดูเลย
ณตอนนี้เป็นเวลาดูนาฬิกาเลยได้เลยนะฮะ2:25นะครับ บ่าย2:25ไม่มีลูกค้าเลยทั้งหน้าร้านและหลังร้านนะครับ
จ้า
<laughs>
เดี๋ยวขอเข้าวงเวียนไม่ได้
แถมใช่ไหม
ใช่ ลูกค้าบอกโอ้โหแถมตลอด
<laughs>
แต่บาง
ลูกค้ากำลังจะออกแล้ว
ทีเราก็บอกคุณลูกค้าว่าถ้าบางทีไม่มีไปเลยคืออันนั้นตั้งใจไม่ได้แถมเพราะบางครั้งก็ดูจังหวะบางทีเรา
<laughs> อ๋อ อืม
แต่ส่วนใหญ่แถมบ่อย
บางครั้งแบบยุ่งๆด้วยอะไรด้วยเนาะเราไม่มีจังหวะให้ดูแลแบบเต็มที่ใช่ไหมครับแม่
ใช่ด้วยแต่ว่าบางครั้งลูกค้าเราจะรู้กันว่า
อืม
บางทีคุณลูกค้าทานแค่40เองบางทีเราก็แถมบางทีทาน70เราก็แถม
อืม
บางที40เราก็ไม่ได้แถมมันก็มีบางเขาเรียกว่า
อือฮึ
แบ่งปันกันเป็นบางครั้งบางคราวมันอยู่ในความเหมาะสม
อ๋อ อะฮะ
นะ นี่ลูกค้าอิสลามแล้วนะคะโทรมานะ
อืม ลูกค้าอิสลาม
จ้ะ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณลูกค้าถ้าจะจอดฟากนี้ได้เลยนะคะ จ้ะ ทานที่นี่ไหมเอ่ย
ได้ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อทางนี้ก็ได้เหรอคะ
มีเสื่อให้ยืนนั่งเลยนะคะ ได้ค่ะจอดฟากโน้นหรือไม่ก็ถ้าไม่นั่งนี่ เนี่ยค่ะมองก้มมองไกลๆจะมีรถคันขาวอะค่ะ เขามีเก้าอี้ให้นั่งเลยแล้วเราก็อุดหนุนร้านเขา เดี๋ยวเราเสิร์ฟใส่จานให้คุณลูกค้าแล้วก็มีจานแบ่งให้เหมือนร้านอาหาร แต่ถ้ามีเวลานั่งทานก็สะดวกดี ค่ะดูกันนะคะ เดี๋ยวหนูให้น้องจดให้นะคะ
มีเมนูนะคะ ฟังที่หน้าได้จ้ะ
ถ้าชอบชิวๆก็เสื่อนี่แหละค่ะดูนี่แต่ว่านั่งโต๊ะก็สบายบอกตรงๆค่ะ <laughs> จ้ะ ได้ค่ะจอดฟากโน้นนะคะ มีตอนนี้ช่วงนี้กระท้อนเริ่มออกตำกระท้อนก็มีนะคะ มีเยอะเลยค่ะเห็นเป็นร้านเล็กๆเนี้ยเป็นร้อยกว่าเมนูอะค่ะ ได้เยอะประยุกต์ได้หมด จะเอ่ยแค่น้ำยำให้ฟังก่อนนะคะ น้ำยำธรรมดา น้ำยำปลาร้า น้ำยำพริกเผาน้ำยำวาซาบิธรรมดาวาซาบิล้าวาซาบิซีฟู้ด วาซาบิพริกเผาค่ะ
อันนี้ก็คือประเภทน้ำยำคร่าวๆนะฮะ
ค่ะ นาพี่ฮาวอเพิ่มอะไรอะลูก ข้าวโพดหอยแครง600 อันนี้นะคะ ลูกค้าอิสลามโทรมา
อืม
เกาเหลาปูแป้นปลาร้า
อืมเนี่ยทุกคน เจ๋งมากเลย
สาม
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยด้วยแม่
สามไข่ก็ขายดี300อันนี้100ลูก
อืมอันนี้100 บาททุกคนเป็นเกาเหลาปูแป้นนะฮะ บอกเลยว่าเป็นวัตถุดิบอีกหนึ่งวัตถุดิบเนาะที่หายากมากทุกคน
ลูกค้าชอบแนวไหนเดี๋ยวหนูแนะนำได้นะคะ
หนึ่งปีจะมีสัก 2-3 ครั้งเองนะฮะทุกคน
นาเหล่านี่แหละตะเน็บอันนี้ให้พี่ฮาวอไป พี่ฮาวอ ลูกอะ นี่กับอิสลามนะคะ เจ้าเดียวกันนะคะ
อืมเมนูต่อไปนี่คือเจ้าของเดียวกันนะฮะ
โทรมาเพิ่ม ข้าวโพดหอยแครง
เป็นเมนูข้าวโพดหอยแครงนะครับทุกคน สองเมนูนี้รวมๆแล้วก็คือ140
เผ็ดน้อย
บาทนะฮะทุกคน
170ลูก
อ๋อหนึ่ง
หอยแครงแม่7นะ
อ๋อหอยแครงเจ็ดนะอ๋อใช่ใช่ใช่ปูแป้นเป็นปูแป้นเป็นเหล่าอะเนาะ
ปูแป้น 100 จ้ะ ใช่ลูกแต่ว่าลูกค้าท่านนี้จะชอบข้าวโพดมะม่วง
อืม สองอย่างก็170นะฮะทุกคน
ค่ะปูเสือก็สบายดีค่ะ เอาเสือไหมคะ เนี่ยเผ็ดน้อย
อืม อันนี้เผ็ดเป็นแบบเผ็ดน้อยนะฮะไม่ใช่เผ็ดแบบพริกก้นครกนะฮะทุกคน
บ้านนี้ค่ะ จ้ะ
อ่า เผ็ดน้อยก็จะมีแบบเผ็ดหลายประเภทนะฮะ
ค่ะสั่งอะไรไหมคะ
เราก็พวกไข่เค็มอีกไหม
หนูมีแต่ไข่แดงค่ะ ร้านหนูจะมีแต่ไข่แดง
ไข่แดงเอาไข่แดงก็ได้
ได้ค่ะ อะไรอะลูก
เห็นเป็นยำยำมีไหม
อ๋อไม่มีจ้ะ
ไม่มีกินเลย
มีจ้ะมี
จะได้ไหมเต้า เออ เป็นไฟ เอา เลย
แม่ แตกได้นะคะของหนูนะไม่ต้องห่วงเลย ค่ะ
เอาเหรอคะ
มันแบบว่า มันอยากจะให้แบบ
แม่ของหนูเหรอคะ
ใช่จ้ะ ถูกใจไหมคะ
ใจมากเลย
จะไม่ต้องเกรงใจกล้องนะคะไม่ถูกใจก็บอกได้
เก่งใจค่ะไม่หรอ
<laughs>
เอาพี่ของหนูความหวัง
ได้ลูกจ๋ามาค่ะ หาลูกค้าอิสลามโทรมาเพิ่มอีกแล้ว
อืม
เราอะนะคะ
สั่งตามค่ะ
บ้านเนี้ยเป็นอิสลามเคร่งนะคะ
อืม
อิสลามเคร่งนี่
ลูกค้าอิสลามอะเนาะ
ไม่กินอะไรส่งแน่ๆนะคะ
อืม
เจ๊เล็กจะตัดใจซื้อไก่ยอมาขายยังไม่เอาเลยค่ะ
ธุรกิจอิสลามทานได้หมดนะครับ อืม
ไม่เอาค่ะ
ถ้าหนูไปสั่งอันนี้กับกุ้ง
ไหนคะ
อะไรนะคะก้ามปูกับกุ้งเนี่ยค่ะ
อันนี้ ค่ะอันนั้นคู่นั้นแค่100 เดียวจ้ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
100 เดียวจ้ะคู่กัน
รวมกันสองอันได้เหรอ
นั่นแหละจ้ะ
โอเค
นะ คุณเจอหนูคุณจะต้องยิ้มนะคะ ด้วยเรื่องราคาและรสชาติด้วยนะ
<laughs>
ใช่ค่ะแม่ค้าก็น่ารักมาก
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไม่ถูกใจรสชาติจริงๆก็กระซิบกันทีหลังก็ได้
จะได้แล้วเด้
<laughs> อายกล้องเขา
มีหลังไมค์เหรอ
ใช่จ้ะ
จ้ะแล้วก็ตำกระท้อนปูปลาร้า แล้วอันที่คู่นี้ยำล้าไหมคะ
ไม่ล้าค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจัดการกระท้อนปูปลาร้าก่อน
อันนี้ไม่ต้องเผ็ดมากค่ะอันนี้เปรี้ยวพัวนุ่นด่า
ได้จ้ะ ถ้าออกนอกบ้านที่บ้านเรียกว่าพี่ชาย
<laughs>
แต่ว่าเรียกได้หนเดียวค่ะ กลับบ้านไปมันเต็ม
<laughs>
แยกบ้านลูก เนี่ยอันนี้คู่กัน
มีบางจานไปเก็บเลยแม่จ๋า
กระท้อนปูปลาร้าของใครคะ กระท้อนปูปลาร้าของใครคะ
ไม่ใช่
อ๋อโอเค
ของหนูมี
ได้ของหนูยังมี
อะไรนะแล้วก็ปูปลาร้าให้ดูค่ะ
กุ้งสดอีก จ้าจ้ะ
มี โจ๊กได้ไหม
กระท้อนมาแล้วทุกคน
ทำไมไม่เซลฟี่เนี่ย
กระท้อนนี่คือมานี่ไม่ได้คิดเพิ่มใช่ไหม
เสียวมาก
น้ำดำเนี่ย
อืมแอบหลบอยู่เหมือนกันนะแม่
เซลค่ะ
ทุกคนเห็นกล้องอาจจะใกล้นะฮะแต่จริงๆหน้าฟุกห่างมากนะทุกคน <laughs> เสียวนะ
มาน้ำดำเลย
บอกเลยนะมาถ่ายยำนึกว่ามาทำสงครามนะบางครั้งเจอน้ำปลาบ้างเจอมีดบ้างนะบางครั้งเหวี่ยงครกนะฮะ
บางทีมือก็อยากจะตก
<laughs>
นี่มันมี
จ้าจะทิ้งได้ เนี่ยดูนะ คราวนี้
อืม
จะให้คุณลูกค้าเสื้อสีเขียวพูดบ้าง
กระท้อนปูปลาร้าใช่ไหม
ใช่40 บาทนะคะ
อ๋อครับ
แซ่บ
มันในนี้นะคะคุณลูกค้า เราใช้พริกแห้งแล้วไปคั่ว แล้วก็น้ำปลาร้าก็ต้มแล้วก็ใส่ที่พะรสอีก
รถเกลือ
น้ำปลานะคะ
สมองอึนอยู่
อันนี้นะคะ
<laughs>
ไม่หนูกำลังอึนว่า
ค่ะเดี๋ยวนะ
จะเป็นคโนหรือรสดีก็
เอาใหม่ ค่ะ แต่ที่ร้านไม่มีอะไรเป็นขนอเลยค่ะ เพราะร้านเรามีลูกค้าอิสลาม มาบ้านนี้ได้ชิมนี้
<laughs>
ค่ะ ฝรั่ง เนี่ยให้ชมเผื่อใครจะอยากเพิ่มนะคะที่มือหนูเนี่ย40 บาทค่ะ เนี่ยแอบดูได้ เนี่ยค่ะ มา
ก็โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะทุกคนต้องขออภัยในความมาไวไปไวนะฮะทุกคนพอดีฟุก
จ๋า ตอนนี้ก็มีมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะหนูขายไปแล้วนะมีหนูมีเป็นหัวด้วย
ขโมยรถเข้ามาถ่ายคลิปนะ
ที่ร้านเรา
<laughs> วันนี้ฟุกก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะทุกคนลาไว้เพียงเท่านี้นะ
ทำของเยอะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องฟุกกันด้วยนะฮะใครที่อยากมาทานยำร้านเจ๊เล็กฟุกจะทิ้งเบอร์โทรน้อยหนาไว้ให้ติดต่อใต้คลิปทุกคลิปเลยนะฮะทุกคน แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวตอนนี้เนาะยังมีอยู่นะครับทุกคนติดต่อโดยตรงได้ที่ Facebook น้อยหนานะครับฟุกจะทิ้ง Facebook น้อยหนาไว้ใต้คลิปเช่นกันนะฮะทุกคน
พี่ค่ะสวัสดี
ก็สำหรับวันนี้ตัวฟุกเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะทุกคน
อันนี้ของพี่เสื้อเหลือง
เจ๊เล็กสวัสดีครับ